สวัสดีครับ นี่คือวิธีการขยายเชื้อ ราเขียว หรือเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ เราเอาข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบมาใส่ไว้ในถุงนี่ประมาณ2ทัพพี จากนั้นเราก็เอาหัวเชื้อเนี่ยนะครับเหยาะใส่ลงไปในถุง 2-3 เหยาะแล้วก็ใช้ยางรัด เมื่อยางรัดเสร็จก็เขย่าแบบนี้ครับเขย่าเพื่อที่จะให้หัวเชื้อเขาผสมกันได้ดี จากนั้นก็เจาะรูครับ เจาะประมาณ 10-20 รูก็ได้เพื่อให้อากาศเข้าไปได้สะดวก เมื่อเจาะรูเสร็จเราก็ค่อยเอาถุงนี้ไป วางไว้ในที่ร่มมีแสงนะครับ แสงธรรมชาติแสงในห้องแบบนี้ไม่ใช่ตากแดดนะครับ จากนั้นแล้วประมาณ3คืน4คืนถึง7คืนนะครับ เชื้อเขาก็จะเดิน เชื้อราเขียวเนี่ยเขาก็จะเดินเต็มถุงแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ เชื้อเนี่ย ขยายตัวได้รวดเร็วนะครับ ประโยชน์ของเชื้อราเขียวก็คือทีนี้วิธีการใช้ อันดับแรกเราเอาเชื้อราเขียวนี้ไป ละลายในน้ำแล้วก็กรองเอาน้ำสีเขียว ไปทำการพ่นรดราดใส่ทางดินทางต้นทางกิ่งให้กับพืชผักผลไม้ทั่วไปรวมทั้งทุเรียนนะครับ วิธีที่2ในการใช้ก็คือเอา เชื้อเขียวนี่แหละไป หว่านตามโคนต้นหว่านตามทรงพุ่มของต้นทุเรียน นะครับ ก็จะเป็นการป้องกันเชื้อราไฟทอปธอร่าเพราะว่าเชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราที่ เป็นฝ่ายดีเชื้อปฏิปักษ์นะครับ เขาจะทำหน้าที่ ปราบเชื้อราไฟทอปทำหน้าที่คุ้มครองรากคุ้มครองดินรวมทั้งช่วยระบบการย่อยสลายต่างๆนะครับ ก็จะถือว่าในฤดูฝนนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเชื้อราเขียวในการที่จะใช้ เนี่ยตามต้นทุเรียนเหล่านั้นเราก็จะเอาไปหว่านตามบริเวณใต้ทรงพุ่มนะครับ ราเขียวนี่จะทำหน้าที่แทนเราตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หน้าฝนนี่จำเป็นนะครับ เราไม่สามารถที่จะพ่นได้ทุกระยะเวลาทุก เดือนทุกสัปดาห์ ดังนั้นเราก็ใช้เชื้อราเขียวนี้เป็นตัวช่วยในการที่จะเอาไปหว่านเอาไปพ่นรดราดตามที่เราสะดวกนะครับ ทำไปใช้ไปนะครับ เราจะไม่รอให้ เกิดเชื้อราแล้วเราค่อยมาทำการรักษา ซึ่ง มันจะไม่ทันการ โดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกชุกๆอย่างนี้ครับ ฟ้าปิดดินแฉะฝนตกแบบนี้คือที่มาของเชื้อรา อย่างเช่นกรณีต้นนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าการที่ฝนตกต่อเนื่องกัน 7-8 วันเนี่ยทำให้ระบบรากเขาเริ่มเสียหาย ใบเก่าเราจะเห็นว่าเริ่มเหลืองแล้วก็ร่วงลงมา นี่คือสัญญาณที่ชี้ให้เราเห็นแล้วว่าระบบรากนั้นเริ่มเสีย มันอาจจะเสียหายเพราะว่าน้ำแฉะ ทีนี้ถ้าเราเอาเชื้อราเขียวนี้ไปหว่านไว้ มันก็จะทำให้เป็นการยับยั้งไม่ให้ไฟทอปธอราเข้ามาซ้ำเติมระบบรากได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ